ค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ทวีพร พริ้งจำรัสมิสแกรนด์ชุมพร 2023 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ออย ปิยธิดาโพธิ์ทอง มิสแกรนด์ตรัง 2023 ค่ะ
ค่ะไหนใครสงสัย
อุ้มก่อนวันนี้เป็นรู้สึกเป็นไงบ้างฮะคว้าตำมงแล้วคว้ามงแล้วกลับมารอบนี้
ดีใจมาก แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็กดดันนิดนึงเหมือนกัน คือไม่ได้เตรียมตัวมาดีสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่ามาด้วยใจที่เต็มร้อยตื่นเต้นมากค่ะ ดีใจมากๆที่วันนี้ได้สานต่อ เจตนารมณ์ของน้องชาลอตจาก top 10นะคะ ปีนี้จะเข้า5ให้ได้ ค่ะ ยังไงบ้าง
สำหรับออยเป็นยังไงบ้างครับ เราไม่
หนูก็ ประกวดมาหลายเวทีแล้วนะคะ ก็คือนางรองทุกเวทีเลยวันนี้นะคะ ปิดตำนานนางรองแล้วนะคะ แล้วก็ขอปิดตำนานน้องออยช็อตไมค์นะคะ เพราะวันนี้ไม่ช็อตเลยนะคะ ก็คือฝากเชียร์ออยด้วยนะคะ เจอออยที่เวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ แล้วก็เจอออยกับพี่อุ้มได้เลยค่ะ
เอาถามน้องอุ้มดีกว่า
ค่ะ
วินาทีตอนจับมือเป็นยังไงบ้างครับจับมือ ว่าต้องเป็นเราไหมต้องเป็นเราไหม
ก็รู้สิเรา
ความรู้สึก
ก็รู้แล้วซึ่งขนาดนี้อ่ะ
ก็ต้องแบบ อ่ะ
ความรู้สึกตอนจับมือฮะ
ดีใจค่ะ ดีใจที่แบบมันเป็น moment ที่แบบว่ามันตื้นตันจริงๆ เพราะว่าตลอดระยะเวลาการเก็บตัวเราก็ได้สนิทได้เจอกับน้องๆหลายๆคนแล้วเราทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยวันนี้เรามาถึงตรงนี้ได้แล้วอ่ะน้องก็บอกว่าน้องไม่คิดว่าจะได้จับมือกับอุ้ม แต่อุ้มก็บอกว่าน้องก็ deserve it อะค่ะที่จะได้จับมือกับเรา เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่เก่งมากๆจริงๆ เราก็บอกน้องเสมอว่าถ้าเกิดวันนี้ถ้าไม่เป็นพี่แต่มันไปเป็นน้องหรือถ้ามันเป็นน้องไม่เป็นพี่ก็ไป แล้วเจอกันบนเวทีใหญ่
ความรู้สึกออยบ้างเป็นไงครับต้องจับมือ
ค่ะ ออยนะคะ ตื่นเต้นมากแต่ว่าออยมั่นใจว่ามันต้องเป็นออย <laughs> เพราะออยรู้สึกว่าออยทำเต็มที่มากๆ แล้วก็ ออยมั่นใจว่ามันต้องเป็นออยแน่ๆ แล้วก็มันตื้นตันมันจะลองแล้วก็มันเป็น feel แบบเราปิดตำนานนางรองจริง ๆ แล้วค่ะ ออยอยากขึ้นเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์มากแล้วก็อยากให้แม่ๆเชียร์ออยด้วยนะคะ
อยากให้ทุกคนเชียร์ออยด้วยเพราะออยแบบสู้มากจริง
ขอบคุณ
ๆ
อยากสอบถามความรู้สึกค่ะว่าตอนที่ได้ยินคำถามที่ให้ร้องเพลงเราตอนนั้นรู้สึกยังไง
ลอง
อ่ะ
ว่าอุ้ยฉันจะร้องได้ไหมหรือว่าฉันจะเอาเพลงอะไรมาตอบคำถาม
เออจริงๆตอนนั้นอะหันไปขำเราอะเพราะรู้สึกแบบว่าไม่ต้องร้องจริงๆหรอคือ มันค่อนข้างที่จะ
มันใหม่นะไม่มีใครเคยทำ
มันใหม่นะ
คอนเทนต์ใหม่นะ
นะคะ
แล้วมันไม่ใช่เป็นเพลงที่เอาไปเชื่อมโยงอะไรแต่มันเชื่อมโยงกับเราเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาเพลงไหนดีนั้นจังหวะนั้นแบบความมั่นใจว่าที่วันที่หนึ่งเราก็ต้องแบบคะแนนเต็ม100
เออ อะไรน้องออย
ก็เอาจริงหนูรู้สึกว่าแกงอยู่นะ ถ้าเกิดร้องเพลงไม่พอก็เพี้ยนเลยไง ก็เราร้องเพลงไม่ค่อยได้นะคะ
แล้ว สรุปจบที่
สรุปคือก็คือตอนนั้นอะอยู่ๆก็เพี้ยนอยู่ดี
เพียน
ก็คือหนูอยู่ก็ปกติฟังโดนัทยังมีรูนะ เพลงนี้ฮิตเลยนะเอาก็มันก็วนอยู่ในสมองตายละ
เออ
ผุดขึ้นมาในหัวเลย
พี่อุ้มดีนะคะ พี่อุ้มตอบก่อน ถ้าพี่อุ้มไม่ตอบก่อนช็อตใหม่อีกรอบแน่เลย มีเวลาคิดนะคะ มีเวลาคิดก็เลยอ่ะ ก็เลยแต่งเพลงเองไปเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเอาเพลงไหนที่มันบ่งบอกถึงความเป็นเรา ก็เลยมงชุมพรมงตรังละกัน แล้วก็ ปิดตำนานนางรองไปเลยค่ะ
และคิดว่าการตอบ ส่งคำถามแบบนี้ให้ร้องเพลงอะไรเงี้ยโอเคไหมแบบอยากเห็นในจังหวัดอื่นๆมีอีกไหม
หนูว่ามัน relax ดีนะคะ ตอนปกติเวลาคนตอบคำถามเนี่ยจะเริ่มเครียดละ
เรารู้สึก
เพราะว่าตอบคำถามสองรอบนะแม่
อยากรู้สึกว่าแบบคำถามแรกมันเป็นคำถามที่เราได้แบบปล่อยจอย มัน คนดูด้วยคณะกรรมการด้วยก็จะได้เห็นเราในสอง part ทัศนคติในเชิงแบบ ในเชิงของการในความรู้กับความเป็นตัวเองเขาจะได้เห็นเราหลายๆมุมค่ะเป็นนางงามจะเป็นมุมเดียวไม่ได้เราต้องเป็นแบบเป็นหลายๆบุคลิกมีหลายมุมมองให้
ความรู้ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ก็เห็นไหวพริบของนางงามแต่ละคนเนาะ
ค่ะน้องๆเก่งกันมากๆค่ะ
ร้องได้หรือไม่ได้ก็เอาตัวรอดได้หมด <chuckles> <chuckles>
เรียกได้ว่าวันนี้เรารับตำแหน่งแล้วเราทำเต็มที่แล้วยังมีอะไรที่อยากจะต้องปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมอะไรอีกไหมฮะ
คือสำหรับอุ้มนะคะเดี๋ยวก็จะไปเรียนร้องเพลงค่ะจริงจัง
อา
จะเรียนร้องเพลงจริงจังเจอเลย
เพลง
จะเข้า top 3หมอลำให้ได้อุ้มอยากขึ้น Final Show มาก จะไปเรียนค่ะจะไปเรียนจะตั้งใจทำเต็มที่ที่สุดเลยแล้วก็ด้าน น้องออยบ้างดีกว่า
ค่ะสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าการร้องเพลงน่าจะขุนไม่ขึ้นแล้วนะคะหนูก็เลยขอไปเต้นแล้วกันไปเต้นไปเติ้นอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าร้องเพลงแบบ นิดนึงเนาะเสียงเรามันไม่ค่อยได้เนาะแล้วก็รู้สึกว่าออยก็จะไป เพิ่มพูนนะคะแล้วก็ฝึกตอบคำถามเยอะๆเพราะว่าค่อนข้างช็อตไมค์นิดนึงนะคะแต่วันนี้ไม่ช็อตวันนี้ไม่ช็อตปกติจะช็อตกว่านี้
จะสร้างตำนานอุ้มร้องออยเต้น
อาได
เ
้
ท่านั้น
ร้องไม่สู้แต่จะเต้นสู้ตายเลย
สู้ตายค่ะ
twerk ไปเลยลูก
ค่ะ twerk ไปเลย
อ่า
อา
หลายหลายหลายออย ใช่
อ๋อใช่ค่ะแล้ว
แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะเวทีพี่ออกัสนะคะก็คือประกวดไปตอนนี้4จังหวัดแล้วนะคะเป็นอำนาจเจริญหนองบัวลำภูนะคะแล้วก็ปราจีนชัยนาทนะคะก็คือแล้วก็มีเป็นพี่อุ้มแล้วก็ออยนะคะ6คนแล้วค่ะก็คือเหลืออีก1เวทีก็คือเวทีน่านนะคะเป็นของ PD ออกัสเหมือนกันถ้าเกิดใครเนี่ยอยากติดตามว่าคนที่7ของเวทีของ PD ออกัสเป็นใครนะคะฝากไปติดตามเวทีน่านด้วยค่ะ
ครับก็สุดท้ายนี้ ฝากถึงแฟนๆแล้วกันครับแล้วก็อวยพรปีใหม่ด้วยครับ
อ้อ เอาแม่ก่อนเลย
ก็ฝากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะทั้งในโซเชียลแล้วก็ในงานวันนี้ที่เป็นกำลังใจให้ที่ส่งกำลังใจมาให้กันตลอดตลอดอุ้มสัญญาค่ะอุ้มจะทำทุกวันให้มันเต็มที่เพราะหลังจากนี้อุ้มไม่ได้อยู่คนเดียวแต่อุ้มให้มันใหญ่ขึ้น อุ้มจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะอยากให้รอกำลังใจรับ อุ้มกับดู น้องออยฝาก
ค่ะของออยนะคะฝากติดตามออยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่แบบเอ็นดูออยมาตลอดนะคะแล้วก็อยากให้ออยมงสักทีวันนี้ออยทำได้แล้วนะคะแล้วก็ติดตามออยบนเวทีแกรนด์ใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่นะคะทุกคนปีใหม่นี้นะคะที่ท่องเที่ยวปลอดภัยนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
น้องอุ้มบ้างน้องอุ้ม
น้องอุ้มปีใหม่น้องอวยปีใหม
อวยพร
อุ้มเหรอก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ
่
อยากให้เริ่มต้น ใหม่ กับอะไรใหม่ๆ
ใหม่ๆ
เหมือนกับพวกเราวันนี้มงแล้วค่ะ มงต้อนรับปีใหม่เพื่อปีหน้าเราจะไปคว้ามงใหญ่
ตอนรับปีใหม่
มงทอง top 5 Miss Grand Thailand 2023 รักษาสุขภาพนะคะ โรคภัยไข้เจ็บมันกำลังแบบ ระบาดกันเยอะมากๆเลย อยากให้ดูแลสุขภาพให้ดี แล้วก็ใช้ชีวิตอย่าง safe safe ค่ะ 7 วันอันตรายขับรถเมาไม่ขับนะคะ
ยอดเยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ